ประชาชนที่เป็นหนี้ แล้วก็กำลังจะถูกยึด โฉนดที่ดินเอกสารสิทธิ์ต่างๆความทุกข์เกิดขึ้นทั่วประเทศ ใครช่วยได้บ้างล่ะคะ พรรคเสมอภาคของเรามีแนวทางใหม่ค่ะ เราจะตั้งกองทุนเพื่อที่จะมาปลดเปลื้องหนี้สินให้กับประชาชน ไม่ต้องถูกยึด เอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินสถานประกอบการของตนเองถ้ามีกองทุนนี้ขึ้นมาช่วย ซึ่งพรรคเสมอภาคเราไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวไม่ได้เอื้อให้กับกลุ่มทุนใดๆที่จะมายึด ที่ดินหรือสถานประกอบการอาคาร ธุรกิจต่างๆของประชาชน เราจะปกป้อง และช่วยเหลือประชาชนให้สามารถรักษา สิทธิ เอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินบ้านเรือนอาคารร้านค้าธุรกิจของตัวเองไว้ได้ นี่คือแนวนโยบายที่ดีของพรรคเสมอภาคของเรา ว่า ทุกคนสามารถปลดหนี้สินของตนเองได้ ด้วยกองทุนปลดเปลื้องหนี้สินของพรรคเสมอภาคของเราค่ะ